ผมมีเลขที่ชอบอยู่ในใจแต่ไม่รู้จะประกบกับตัวไหนดีนะครับ พาร์ทนี้ก็เลยจะมาแนะนำ4ตัวเลขที่มาบ่อยนะครับในปีนี้นะครับ เรียกได้ว่ามาแทบทุกงวดเลย ทุกงวดเลยดีกว่านะครับในปีนี้ เลขนั้นก็คือ 0127 นะฮะ 0127 นะครับ จะขาดไม่ได้เลยนะครับในเลขท้าย 3 ตัวนะครับรางวัลที่ 1 เนี่ยนะครับ จะมาแทบทุกงวด ทุกงวดดีกว่านะฮะทุกงวดเลยนะครับ แต่จะมา 1 ตัวหรือ 2 ตัวแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า 0127 เนี่ยมาดีเดินดีจริงไหมนะครับ งวดแรกงวดที่วันที่ 17เดือน 1 65 นะครับ 1 มานะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 2 65 นะครับ เลขที่ออกนะครับ ออก 308 นะครับ 0 มานะครับ งวดวันที่ 17 เดือน 2 65 นะครับ ออก 597 นะครับ วันนี้ 7 มาครับ งวดที่ 1 เดือน 3 65 นะครับ ออก 905 นะครับ 0 มานะครับ งวดที่ 10วันที่ 16 เดือน 3 65 นะครับหวยออก 867 นะครับ 7 ก็ยังมานะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 4 65 นะครับหวยออก 618 นะครับ 1 มานะครับ งวดวันที่ 16/4 65 นะครับ ออก 919 ก็ยังมาอยู่นะครับ งวดวันที่ 2/5/65 ครับหวยออก 624 นะครับ 2 มานะครับ และงวดล่าสุดวันที่ 16 เดือน 5 นะครับ 6 พฤษภาคมนี้งวดที่แล้วนี่ครับหวยออก 012 เลย <laughs> มา 3 ตัวเลยนะครับ แล้วงวดต่อไปล่ะหวยจะออกอะไรนะครับ ก็ฝากทุกคนที่มีเลขที่ชอบอยู่ในใจ ให้ใช้ตัวนี้ไปประกบได้เลย 0127 นะครับ มาอย่างน้อย 1 ตัวแน่นอนนะครับ ก็ลองไปประกอบพิจารณาดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางที่จะให้ทุกคนนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเองนะฮะก็อยู่กับทุกคนจะตัดสินใจยังไงนะครับ แต่ว่าเดินมาทั้งปีเลยนะครับ ในปีนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ